ไอ้รึงเลยสิบอล
มะนาวตัว26ไหม
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ
20
นี่ก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะ
7 7
เป็นฟางนะครับตอนนี้พ่อน้องจรวดกำลังขมันอยู่นะ
ไม่บางอัน อันนี้ กำลังเป็น7อัน7อัน
มามันเนี่ย
คันละ50ก้อนนะครับ
ลงดีดัก
ไอเรือคางอันสมาเดอร์มีเรื่อง
ดักก็แล้วก็เราอย่างนี้ อันนี้
แปลว่าอะไรครับ
ยาวเลย
ผมฟังไม่รู้เรื่อง
เอา ออกข้างละเท่าๆกันครับ
โอ้
นั่งมันได้
ดาวแปลว่าอะไรอีก
นับด้วยนะนับด้วยนะ
อันนี้มันปรับ
6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 17ก้อนนะครับ โอ้ โหเซเซเซ
เธอก็ไฟจัดหนัก ก็ว่าประมาณกันแต่ฝ่าย
หนูจะเตือนไอ้ยาเตือนแล้วไปมาเคยเอง บนยาเตือนเองระบาย
นะ โอ้ย
ไม่แค่นั้นน่ะที่นาเมื่อคืนน่ะ
แค่นั้นแหละ
บอกนึกว่ามี
สองชุดแค่นั้นแหละ
นึกว่าไปเอาอีก
น่าต้องให้เราจะจัดเอาไอ้เจ้าเตือนดูมาชุดเตือนดู
แซมเปิลนะ
เออ
อู้แกตักแซมเปิลเสีย โตยกันเองนะอู้
คือสมบูรณ์คนไปดื่มไม่ดื่ม คุณไปทำอะไรเมื่อคืน
ผมบอกว่าผม ไม่สบายนอนที่บ้าน
โอ้โหไม่สบาย ตัวเอง เขาไม่พูดดีกว่า
เอ้ยเอ้ย
สบายเปโด
นอ
คนมีความรักมักจะ ไม่รู้ว่ายิ้มอะไรครับยิ้มทั้งวันเนี่ยเอ็มเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่เอ็มเรา
ไม่
มันน่าตาหายเลย
ดูรถเล็กไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูมุมมองข้างหน้าบ้างนะครับ โอ้ฝั่งนี้นี่ทำไมเร็วจัง ลูฟิวทำไมเรียงเร็วจังฝั่งนี้ได้กี่ก้อนแล้ว
45
45แล้ว
5ตัวครับบน
อีนับผิดหรือเปล่า <laughs>
เหมียน
เอานะ ทะเลไม้กับทะเลเหล็ก โอ้ไฟ อ้าวเขาไปชนอะไรมาแตกไฟแล้วนะ
อีกตัวเดียวเนอะออกมา อีกตัวเดียวพอ
มันน่าจะ
อีกตัวเดียวเอาแต่เอาเจ้าตัวนี้ต้อง
มัน มา
เอานะผมเดี๋ยวไอ้เขียวจะขึ้นทางก่อนนะครับ ขับโดยพ่อน้องจรวด โอ้ย้อนแสงหน่อยๆนะ มาแล้วนะครับผม อ๋อ หนึ่งคันนะครับ 50 ก้อนนะครับผม อ้าว น้องฟิวทำอะไรครับ เตรียมไม้ไว้หนุนล้อ โอ้ ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะไปเอาอีกที่หนึ่งนะครับผม เหลืออยู่ 190 ก้อนนะครับ สามคันนะครับ โอ้ เอาอะไรถ่ายดีเนาะ ตัวนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับผม สั่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปก่อนด้วยนะ เกษมชัย เขียวนะครับ
ยอด ยอดแล้ว
เออ กระนาสอง อย่าเลยไฮลง วู้ฮู้ ว้าว ยืนอยู่มา โอ้ อย่าเหยียบขี้เด้อ อย่าเหยียบขี้เด้อ โอ้ อันตรายนะครับผม เบรก เบรก โอ้ ทาง ใช้ได้อยู่ทางนี่ อันตรายนะครับผม ขนฟางนี่ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ แต่ว่าฟางมันโยกเยกนะ ถ้าขับมือใหม่ก็อันตรายหน่อย แต่นี่ก็ไม่เยอะเนาะ แค่ 50 ก้อนนะครับ มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ้านอีกเจ้าหนึ่งเนาะ ทีนี้ก็ฟางง่ายๆครับผม กองไว้หน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องลงไปเอาข้างล่างเลยนะ ใช่ไหมพี่ปาย พี่พามของเรา
งานหมูครับ งานหมู
งานหมู
เฮีย เอาแน่นะเฮีย
นะ ตัวนี้ก็ 60 ก้อนนะครับ คันนี้เอาไป 60 ก้อน ยอดรวมก็ตัวนี้ 110 ก้อนนะครับ ก็แบ่งนะครับ แบ่งกับลุงโฟบ้านสี่แยก เอ้ย ลุงฟิวบ้านสี่แยก ขนกับลุงโฟบ้านสี่แยกนะครับ พี่น้องอารักปะเอิลนะครับ แบ่งกันนะครับ 110 ก้อน สองคันนะครับ แล้วก็พ่อน้องจรวดไปเอาอีกที่หนึ่ง ตอนนั้นน่าจะได้ถ่ายจากทุ่งนานะครับ เดี๋ยวรอพวกเขามาก่อน เดี๋ยวจะไปเอานะครับ ก็ตอนนั้นก็พ่อน้องจรวดเอาไป 80 ก้อนนะครับ ลุงโฟมากับรถช่างผี ท่อลงพื้น วินหน้าตาชัยก็หน้า 6 6 ติด 7 นะครับผม ส่วนหลังก็วินรอบช้าก็หน้า 6 หลัง 10 รอบเร็วก็หน้า 7 หลัง 7 นะครับผม รอบชนรอบนะครับ นี่ ก็รถเกี่ยวก็ล้างจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็คงมีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูยาวๆนะครับ แล้วก็มีคิวต่อเทรลเลอร์อีกสองคันนะครับ ก็คงได้ทำเรื่อยๆนะครับ รอบางทีก็น่าจะรอปลูกมันเสร็จก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะหาต้นมันไปปลูกที่นาแล้ว เสร็จหรือยังลุง ทางโน้นเขารีบอยู่นะ ผมบอกคุณแล้วให้คุณเร็วๆ คุณก็เข้าไปกลองดูเกินอ่ะ
ทำอะไร อะไรคือกลอง
เฮ้ย
รถออกก่อนเขา
ใช่ รถออกก่อนเขา แต่ว่ารอนานมาก เขานัดไป 8 โมงน่ะ แต่คุณมาสัก 9 โมงกว่านะ
โอ้ ขอโทษได้ไหมล่ะ
ขอโทษแล้วทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมไหม
เหมือนครับ ยังเหมือนเดิม ไม่ได้ไปบ้านปรือใหญ่เหมือนเดิม
ไป ผมไป ยังไงผมก็ไป ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันอีกที EP หน้านะครับผม ไปแล้ว